สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruit กันนะครับ อุ้ยบอลนก เดี๋ยวเปลี่ยนผลก่อน เนี่ย gravity พลังแห่งพระเจ้าอุกกาบาต ตายไป เอ้ยไม่ติดเลย ไม่ติดสักคนเลย ฉันเสียค่าหัว เปิดคลิปมาจะเสียเลยไม่ได้นะเนี่ยโอ้ย โอ้ยต้องท่าไม้ตาย ฉันเสียเกือบ20,000ไม่ได้ ฉันต้อง5 ล้านเหมือนเดิม นายท้าทายอำนาจผม มา ใครบังออก ฆ่าเรา เสือข้าง โดนยับโดนยับโดนยับเลย โดนยับเลย จะมาทวงข้าวหัวขึ้น โอ้โห เฮ้ย ตีไม่เข้าอ่ะ อะไรเหรอ เดี๋ยวเอาหลอด ได้แล้วหรอ ฉันต้องการค่าหัวคืน ไม่มีสักคน มันจะไม่มีสักคน ต้องมีสักคนดิที่เอาข้าม โอ้ อ๋อ สำหรับวันนี้นะครับ เราจะมาล่าฆ่าหัวอาระกันนะครับ ใน map Blox Fruits โดยที่จะใช้ เทพมหาไคโดนะครับ ไป จุดแรกที่จะไปก็คือเกาะเต่า ฆ่าหัวฉัน อยู่ใน safe zone หมดเลย ไม่มีเหรอ โอเค มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวแรกๆ ทุ่ม โอ้ จับทุ่มต่อ จับด้วยท่าทุ่ม จับด้วยท่าทุ่ม จากนั้น เป่า แตกเรียบร้อย กลับมา 5 ล้านแล้ว ปั่น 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 ห้า แกแค้นไหม แค้นหรือเปล่า ใครมันพรีเมียม โอ้ หนีเลยอะ ไม่สนุกเลย นึกว่าแต่มีคนใจกล้า สุ่มผลดีกว่า ได้น้ำแข็ง นี่ดาบคู่ใจ โอ้ คิซึเนะ หาคิซึเนะ PVP หน่อยดิ PVP อ่ะ ไม่มีใครกล้าเลยเหรอ แบนอะไร อะไรอะ แบนอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน แบนอะไรของนายอ่ะ ชื่ออะไร นายพูดอะไร โอ้ ทำไมเซิร์ฟนี้คนน้อยจังเลย มันไปไหนกันหมดวะ อ๋อ ไปหา ชุบ ล่อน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 ลงมา บิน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  บินลงมาเหรอ นี่ถึงที่กี่แล้ว มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่หรือเปล่า มีใครอยู่ไหมสวัสดีพี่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  แตก เวลตัน Hi สวัสดี นี่นายมันเรือโปนี่นะ ใช่บินลักษณะนี้โป อย่างนี้ต้องโดนมนุษย์สั่งสอน ชวบไอ้ โดนไป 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 โอ้ เรียบร้อย ถ้านั้นไป จะไปเป็น ยามโลกหนึ่งแล้วกัน ไปเป็นยามโลกหนึ่งเลย เป็นผล ประตู ปะ หรือจะไปล่าฆ่าหัวโลกสอง เป็นยามดีกว่า หืม เอ้า พี่อยู่อะ โลกสองคนดูเยอะดิ มีฟาร์มดีกว่า วันนี้ผมมาล่าฆ่าหัวคนเดียวนะ คือเพื่อนไม่อยู่ สองตัวนี้เสร็จก็เฮ้ ไปคาเฟ่ไปคาเฟ่ รู้เลยตัวนี้มันจะมาไหล พู มีปูเลยสิ เอวโปรคนไหนเนี่ย คนไหนคนไหน คนไหนข้าวขอเยอะนี่ไอเลิฟนี่ไอเลิฟนี่ PVP PVP ท้ามัน จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ทำไมเราไม่ออกมา ฆ่าหัวทั้งเยอะไม่ออกมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ม กับหนี กับต้องหนีเลยเหรอแค่ พี่เราแปลกๆนะ พี่ทำไมพี่เร็วจังอะ โอ้ โห ปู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  ปูปู มันปู มันปูเอ้าอะไรอ่ะ skill ไม่โดน เอา บัก เอา อีโม เอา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  อะไรอ่ะ อยู่ดีๆก็กด skill ไม่ได้ เดี๋ยวทิ้ง skill C ก่อน อะไรของมัน เกม อะไรของเกม คุณใช้ระบบ เมื่อปี 2019 หรือ มาละ ปืนพร้อมขนาดนี้ ปืนพร้อมขนาดนี้ ปืนก็หวานเจี๊ยบ บินขึ้นต่อ แล้วยัดคอมโบ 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 ต่อ แล้วพ่นไฟ พ่นไฟ แล้วพ่นไฟ อุ้ย ไอตัวนี้ ไอตัวนี้ นี่มันไอตัวที่เรากด skill ใส่มันไม่ได้นี่ มันปืนเผานี่หว่า ได้ ปักหลังก่อน ตั้งหลักก่อน เปลี่ยนฝั่งครับ เฮ้ย ไม่เปลี่ยน มาดิ โอ้ย พี่ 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 โอ้ย ทำไมเผ่าสมัยนี้มันโกงจังวะ ถ้า ผมหนีบ่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ คือ ผมไม่ค่อยอยากเสียค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่ากว่าผมจะมา5 ล้านได้ก็ใช้เวลานานอยู่ ว่า คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ละ ก็ไม่มีอะไรมาก PVP เล่นๆขำๆเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ค่าหัวขึ้นเลย <laughs> แค่นี้เหรอครับ พอคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ สวัสดีครับ